ปรามาสโคจฉกะมี 5 ทุกะเท่านั้นเพราะอะไร ในปรามาสโคจฉกะมีเพียง 5 ทุกะเท่านั้นเพราะขาด ปรามาสะ ปรามาสสมฺปยุตฺตทุกะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าปรามาสะ องค์ธรรมมีแต่เพียงทิฏฐิเจตสิกดวงเดียวนั้นเอง ฉะนั้น ธรรมที่ชื่อว่า ปรามาสะและประกอบด้วยปรามาสะนั้นย่อมไม่มี เมื่อเป็นเช่นนี้ ถึงแม้ว่า องค์ธรรมของทุติยบทคือ ปรามาสสมฺปยุตฺตา เจว ธมฺมา โน จ ปรามาสา มีได้ก็จริง แต่องค์ธรรมของปฐมบทคือ ปรามาสา เจว ธมฺมา ปรามาสสมฺปยุตฺตา จ นั้น ย่อมไม่มี ฉะนั้น พระพุทธองค์จึงไม่ทรงแสดง ปรามาสะ ปรามาสสมฺปยุตฺตทุกะ